ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อายุบุญ เสร็จข้าละ
First blood!
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
An enemy has been defeated. Executed.
Dragon and Slayer have appeared.
ตอกตะปูย้ำลงไป
Slayer has been defeated.
จะต่อสู้จนถึงที่สุด
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว เข้าสู่โหมด
An enemy has been defeated.
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสร็จข้าละ อาวุธแต่ละชิ้นไล่ทุบให้ยับ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ยังไงล่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เข้าสู่โหมดคลั่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงล่ะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ศิลปะการต่อสู้
Your team has destroyed a tower.
ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าสู่โหมด
An enemy has been defeated. Ultimate.
เสร็จข้าละ
Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยังไงล่ะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เสร็จข้าละ
An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ได้เวลาทุบ อย่าต่อสู้จนถึงที่สุด
Bloodbath! Shut down! Ultimate!
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
จ้ะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เข้าสู่โหมดคลั่ง
Onslaught!
เสร็จข้าละ ยังไงล่ะ เพิ่มพลัง
Ultimate! Dominating!
Dark Slayer has been defeated.
ยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุด
Your team has destroyed a tower. Shut down!
เอาข้าจะไล่ทุบให้ยับ
An enemy has been defeated!
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Executed. Your team has destroyed a tower. Bloodbath! An enemy has been defeated. Double kill! Executed. Victory!
ยินดีต้อนรับสู่ RoV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ จงสูญสลาย จงส่องสว่าง พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ทะลุทะลวง ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
Your team Victory!
ยินดีต้อนรับสู่ RoV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ แน่จริงก็จับให้ได้สิ ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
Victory!